กูตี
โอ้ยแหลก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 
หนูบอกว่าเขาไม่มีที่นั่งนะนั่งอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ร้องไห้
ข้าม story แม่งเลย สวัสดีครับอยู่กับรายการ Stupid TV แล้วนะครับตอนนี้ยังอยู่กับเกมวิสโตนะครับ ตอนนี้อยู่กับคนบ้านสองตัว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคนะครับเล่นเลย เป็นเกมฟรีทาง Play Store นะครับ กดเล่นเงี้ยไม่ใช่ไหมออนนี้ เข้าไปที่การสอน เอา รอแป๊บหนึ่งนะครับมันโหลดอยู่ ดังเกิน เรื่องเรื่องมีอยู่ว่าหนีผู้ตามล่าใครไม่รู้ มีคนแปลกหน้านะครับ กระโดดมากระโดดกลับไปโกง สไลด์ เทพทูบังเกิดแล้วตอนนี้
หนูไม่ได้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามกูมา แม่งจะตามมาช็อตตูดกู อย่าตามมาช็อตตูดกู เลื่อนลง นะครับไอคนที่ไล่ล่าก็จะตามมาช็อตตูดนะครับ ระวังอย่าให้มันช็อตตูดเราได้ นะครับเก็บเหรียญ ผู้ตำล่าอย่ามาตุยตูดกู โอ้ยโอ้ยเจ็บ พลังกระโดดเฮ้ยกูจะกระโดดไม่ใช่สไลด์อย่าช็อตตูดกู เกือบช็อตตูดกูเลยไอ้เหี้ย เกือบละ เกือบละ พุ่งไปเลย พุ่งไปเลยแม็กนัม ย่า จำทัมเปอร์เฮียอะไรก็ไม่รู้ เออเจอเด็กนางโง่ๆคนหนึ่งนะครับมันร้องไห้อะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ เฮ้ยเออโดนช็อตตูด ดูกูโดนช็อตตูดเลย นะครับตอนนี้โดนช็อตตูดไปหนึ่ง โดนช็อตตูดไปหนึ่งศพนะครับ กูไม่ได้โง่ กูไม่ได้โง่
บอกว่าอย่าไปทาง อะไร
มีเด็กโง่คนนึงมาร้องไห้อยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ร้องไห้ทำไม
เป็นควายด้วยนะครับ
มึงพูดดังๆหน่อยครับ
เป็นควายด้วยครับเด็กที่มันคนอย่างเงี้ยควายอะไรไม่ได้ด่ามึงนะกูด่าเด็ก
มึงด่า channel กูนะครับ
ไม่รู้เลย
channel กูเสียหมดเลย
พูดดังๆ สมองไม่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกกูตกตายกูตกตายอ้า
ตายไป
ไม่โดนช็อตตูดกูก็ตาย
เห็นไหมครับเด็กบ้าน้อยร้องไห้แล้วนะครับ
อย่ามาพูดแทรกกูดีนี่รายการ มากูจะไปอย่างไวเลยไม่รอคอยรอควยอะไรแล้ว
คนก็คนก็
แล้วนะครับ กูไม่เก็บเหรียญก็ได้
ออกได้ จะออกอ่ะ
กระโดด
นะ ก็ไม่อะไรให้ออก
แป๊บนึงนะครับไปหาที่แคสดีๆก่อนดีกว่า
ยังไม่ถึงเวลาเลยนะ
แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้แหละ <coughs> ที่แคสดีๆมาละเปิดแล้ว สามสองหนึ่ง ถ้าอยากให้ทำคลิปต่อไปก็ อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไอชิบหายชิบหายเกือบ ทำไมกูต้องสไลด์รัวๆด้วย เล่นสองด่านพอ part นี้เล่นสองด่าน อ้อกระโดดข้าม ไวเหมือนอะไรก็ไม่รู้ มาตามมาแล้วสองคนนะครับ ไม่ได้ด่ามึงครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยากตกตายอ้าฮะ ว้าผู้ตามล่าอย่าตามมา จะตามมาช็อตตูดกูแล้ว ทำไมมีแต่คนอยากช็อตตูดกู ทนไม่ไหวแล้วนะ อ้าเดอะฮักกำเริบแล้ว ด่าใครวะ วึบ ปึ๊บ ตีลังกาแบบพระเอกอือหือ อ่า พลาดท่าไข่แตก อ่า อ่า กระโดดอย่างเฟี้ยว ตอนนี้ผู้ตามล่าตามมาช็อตตูดเราไม่ได้แล้วนะครับ วุบแสดงความดีใจ โอเคไปด่านต่อไป
ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
มีคนบ้านะครับอย่าสนใจโอ๊ย ไอ้สแตมคุย
กูจะเซมึงนะ
ไปด่านที่สองกันเลยนะครับ
แพ้แน่แพ้แน่
ไม่ไม่ไม่ซื้อก็ได้ ใช้ ด่านที่สองมาเลย ด่านสุดท้าย ไม่ใช่ด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ตอนนี้ก็ โอ้ มาเป็นพีระมิดเลยชิบหาย ขวดแต้มเอ้ย ไอสัตว์แต้มอย่ายุ่งกูตอนกูเกมไปคุย
ไอ้ก๊อฟไอ้โถ
กูไม่ได้ด่ามึงกูด่าใครก็ไม่รู้
กูไม่ได้ด่ามึงเหมือนกัน
กูไม่ได้ด่าคนดู
กูก็ไม่ได้ด่าคน
กูก็ไม่ได้ด่าควายอ่ะ
กูไม่ได้ด่าควาย
อย่าเอาตามกู
อย่าเอาตังค์
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เข้ามาในตึกแล้วตอนนี้ นะครับ ตอนนี้เข้ามาในตึกแล้วโอ้โหแล้วเขาพุ่งไปอย่างไวนะครับ ตอนนี้เขากระโดดแล้วโอ้โหเฮ้ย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 ใช้ท่าไม่ได้โอ้ชิบหายแล้วไม่ทัน เก็บเหรียญทองนะครับ เออ นักกีฬาโอลิมปิก โอลิมปิก โอลิมปิกไม่ใช่โอลิมปิก เฮ้ยโอลิมปิกไม่ใช่โอลิมปิก ไปเลย ย่า กระโดดแบบพระเอก ไกลแค่นี้ โอ้ไม่ต้องกระโดดก็ได้ โอ้แบตเหลือสิบห้าชิบหาย ไม่เป็นไรนะครับ โอเค กระโดด ถึง บอกแล้วผมเทพ เห็นไหม ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมทรูกูก็เทพได้ ง้อจบอีกด่านแล้ว ด่านแรกกูกว่าจะผ่านได้ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย